สิน เอาล่ะ มาต่อกันด้วยกิจกรรม EDJ Present HippyShip Party กับการล่องเรือหรู Grand Pearl นะคะ ดื่มด่ำบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยายามค่ำคืน แล้วก็ได้ดูคอนเสิร์ตจากศิลปินดังด้วยอ่ะ เก็บภาพมาฝากแล้วค่ะ
เพราะอยากให้แฟนรายการกับกองทัพดีเจและศิลปินได้ enjoy กันแบบใกล้ชิด คลื่น เก้าสิบสี่ อี เอฟ เอ็ม จึงจัดกิจกรรมสุดเดินส่งท้ายปีกับ EDJ Present HippyShip Party โดยชักชวนแฟนรายการเกือบ หนึ่งร้อย คน มาล่องเรือหรูแกรนด์เพิร์ลเพื่อดื่มด่ำบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยายามค่ำคืนค่ะ แต่ก่อนจะขึ้นไป enjoy ปาร์ตี้กันบนเรือเหล่าดีเจและกองทัพศิลปิน ก็ขอออกมาเดินแบบโพสท่าเก๋ๆเรียกน้ำย่อยกันก่อนขึ้นเรือ ซึ่งสาวสวยเลือกได้อย่างโอปอก็ควงแขนสองหนุ่มกอล์ฟไม้แบบเหนียวแน่นนึบเลยละค่ะ พอขึ้นเรือกันแล้วสาวแก้มเดอะสตาร์กับหนุ่มออฟปองศักดิ์ก็ประเดิมเวทีด้วยการหยิบเพลงชิลๆเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศมาร้องให้ฟังค่ะ
อย่างที่ฉันไม่เคยต้องการอยากให้เธอ โดยไม่มองหน้ากัน
จากนั้นก็ถึงคิวของสี่หนุ่มหน้าจำวง บี โอ วาย ที่หยิบเพลงชิวๆมาร้อง ตามติดด้วยหนุ่มชินชินวุฒิที่เลือกเพลงจังหวะสนุกๆมาให้ได้โยกกัน ก่อนจะยกเวทีให้ศิลปินขาร็อกอย่างวงเซลโปเตโต้และบิ๊กแอสได้ออกมากระตุ้นอารมณ์แฟนเพลงด้วยเพลงร็อกจังหวะหนักๆค่ะ ฟากสองพี่น้องกอล์ฟไมค์ก็ดีดาวแบบสุดๆ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้มาเปิดมินิคอนเสิร์ตบนเรือค่ะ
ก็เป็นครั้งแรกเลยครับที่ได้ร้องเพลงบนเรือครับก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วบรรยากาศมันก็ดีมากมันชิลๆเหมือนกับว่า
ชิลมากพี่
บรรยากาศเหมือนกับตอนเราไปแบบชะอำหรือว่าไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนๆแล้วเล่นกีตาร์ล้อมวงกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ แล้วแต่ผมชอบเพราะว่าลมมันเย็นมาเลยมันได้ feel ร้องเพลงแล้วก็จะแบบสนุกอ่ะ
พออิ่มเอมเต็มอารมณ์และดื่มด่ำกับทิวทัศน์สองริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว เหล่าดีเจและศิลปินก็แอบเซอร์ไพรส์เจ้าของทริปเก๋ๆอย่างชอตสายทิพย์ด้วยการนำเค้กก้อนโตมามอบให้เป็นของขวัญวันคล้ายวันเกิดด้วย ก่อนจะปิดท้ายทริปสุดเก๋ด้วยการจูบพลุสวยๆให้ได้ประทับใจกันก่อนกลับบ้านค่ะ